ครูคะกรณีที่เราเคลียร์ใจเราหมดสิ้นแล้วทุกอย่าง เราเริ่มต้นใหม่กับตัวเอง แต่คนที่เข้ามาในชีวิตชอบมาคุยเรื่องเก่าของเราที่ผ่านไปแล้ว มาต่อว่าเรา เราต้องอธิบายให้เขาฟังใหม่อีก วนลูปไปเรื่อยๆค่ะครู ครูตอบในส่วนของกฎแรงดึงดูดในเรื่องของความรักนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยอย่าไปวิ่งวนที่โลกภายนอก เข้าใจว่าเขาคนนั้นเข้ามามาถามถึงเรื่องราวความรักของเราในอดีต เราอาจจะมองว่าเขาคนนั้นมาขุดคุยเรื่องของเราในอดีต แต่จริงๆแล้วเขาคนนั้นเข้ามาเพื่อสะท้อนต่อความคิดของเรา ให้เข้าสู่โลกภายในว่าเอ๊ะยังมีอะไรอยู่หรือเปล่าภายในของเรา เกี่ยวข้องกับเรื่องราวเดิมๆในอดีต เข้าสู่โลกภายในก่อน เพราะทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นกับตัวเราไม่บังเอิญในอดีตครูไม่เคยเชื่อเลยค่ะว่าตัวฉันดึงดูดมาเอง จนได้มาเรียนรู้กฎแรงดึงดูดจึงได้เข้าใจว่าแท้ที่จริงแล้วทุกเรื่องฉันเป็นคนดึงดูดมาเอง จะด้วยความคิดเดิมในอดีตหรือใดๆก็แล้วแต่ ถ้าเกิดสิ่งนี้ขึ้นมาเป็นสิ่งที่เราไม่ชอบ เราแค่ยอมรับว่าฉันดึงดูดมาเอง อย่าไปคิดที่จะเปลี่ยนใคร ให้เปลี่ยนที่ตัวเรา เปลี่ยนได้ง่ายๆ ด้วยการเริ่มต้นคิดว่าท่านท่านนี้ที่ชอบมาถามมาคุย มาทำให้เราจะต้องอธิบายเรื่องเดิมๆซ้ำๆซ้ำๆเนี่ย ท่านท่านนี้เราปรารถนาให้เปลี่ยนไปในทิศทางไหน ให้เริ่มคิดใหม่ทำใหม่ จะเขียนออกมาเป็นรายการเลยก็ได้ค่ะ ว่าปรารถนาให้คนรักใหม่ของเราเนี่ย ท่านท่านนี้พูดกับเราสนทนากับเราในเรื่องไหน เข้าใจเราอย่างไร เขียนออกมาเลย แล้วเริ่มฝึกคิดไปในทิศทางที่เราเขียนเอาไว้เท่านั้น แล้วสิ่งแวดล้อมภายนอกจะเปลี่ยนไป ท่านท่านนั้นจะเปลี่ยนไปตามพลังงานภายในของเรา ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นนะคะ ทุกคนไม่เฉพาะเรื่องความรัก ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นในชีวิต เข้าหาโลกภายในก่อน พินิจวิเคราะห์พิจารณาว่า เอ๊ะ ฉันยังติดอะไรอยู่นะ ภายใน ทำไมภายนอกยังไม่เปลี่ยน อย่าเพิ่งไปเปลี่ยนที่ผู้คนภายนอก เพราะเขาเข้ามาเพื่อสะท้อนต่อความคิดของเรา สะท้อนต่อโลกภายในของเราก็เท่านั้นเอง เพราะฉะนั้นให้เริ่มเข้าสู่โลกภายในเนี่ยค่ะ ยอมรับว่าฉันดึงดูดมาเอง แล้วเริ่มคิดใหม่ทำใหม่ต่อเรื่องนั้นๆ ไม่ชอบที่ท่านท่านนั้นมาขุดคุยมาถามเรื่องราวเดิมๆของเราในอดีต อะไรล่ะที่เราชอบ เริ่มคิดในสิ่งที่เราชอบชอบให้ท่านท่านนั้นเป็นแบบไหนกับเรา ปฏิบัติแบบไหนกับเรา คิดคิดคิด เขียนลิสต์รายการออกมาเป็นข้อๆ เห็นภาพนั้นให้ชัดเจน ฝึกแบบนี้สม่ำเสมอ แล้วเราจะได้ใช้ชีวิตตามความคิดของเราค่ะ กฎนี้เที่ยงตรงจริงๆ ครูไม่เคยเชื่อเลยว่าสิ่งสิ่งนี้ฉันดึงดูดมาเอง แล้วครูเชื่อว่าทุกสิ่งทุกอย่างคือความบังเอิญ นี่คือตัวครู จนได้มาเรียนรู้กฎแรงดึงดูด จึงได้เข้าใจอย่างลึกซึ้งว่าไม่มีความบังเอิญ ทุกสิ่งทุกอย่างฉันดึงดูดมาเอง ครูก็เลยจัดเรียงชีวิตใหม่ อะไรที่ฉันไม่ชอบในเหตุการณ์นี้ ในคนคนนี้ ในคนคนนั้น อะไรที่ไม่ชอบอย่าไปโฟกัส ลิสต์รายการออกมาว่าอะไรที่ฉันชอบ ปรารถนาให้เกิดขึ้นในเหตุการณ์นี้ ในคนคนนี้ ในคนคนนั้น พุ่งความสนใจไปสิ่งที่เราชอบ สิ่งที่เรารัก สิ่งที่เราปรารถนาให้เกิดขึ้นกับตัวเรา แล้วสิ่งแวดล้อมจะเปลี่ยนไปแล้วเปลี่ยนไปจริงๆค่ะ เปลี่ยนไปอย่างมหัศจรรย์ตามโลกภายในของเรา เพราะฉะนั้นถ้าไม่ปรารถนาให้เขามาถามเราซ้ำๆเดิมๆ ถึงเรื่องราวในอดีต ไม่อยากที่จะ อธิบายเรื่องเดิมๆซ้ำๆก็ให้เริ่มฝึกแบบนี้อย่าไปพยายามเปลี่ยนท่านท่านนั้นนะคะเพราะเขาเข้ามาเพื่อสะท้อนต่อความคิดของเราก็เท่านั้นเองเปลี่ยนที่ตัวเราง่ายที่สุดเริ่มเลยค่ะคิดเลยค่ะตอนนี้ว่าอยากมีชีวิตแบบไหนอยากให้ท่านท่านนั้นปฏิบัติแบบไหนกับเราเริ่มตั้งแต่วันนี้แล้วเหตุการณ์ทุกอย่างจะเปลี่ยนไปเข้าทางเรามากขึ้นโอเคไหมคะ